ติ๊กโผล่เม้นหลังศรรามพาวีจิออกหากินค่ะหนุ่มศรรามได้ออกโพสต์ข้อความเฟซบุ๊กส่วนตัวขณะพาลูกสาวอย่างน้องวิจิมาเลี้ยงในกองถ่ายหลังชีวิตไร้ภรรยาอย่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์แต่กลับทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวอย่างไม่มีข้อตกบกพร่องงานนี้หนุ่มศรรามได้โพสต์ระบุข้อความว่าสาวน้อยมาเที่ยวกองถ่ายเหมือนตอนป๊าป๊าเป็นเด็กเลยคุณปู่ก็พาป๊าป๊ามาเที่ยวกองถ่ายแบบนี้เหมือนกันลูกแฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูดรักวีจิล่าสุดนี้ติ๊กบราเธอร์อดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะโพสต์คอมเมนต์กลางไอจีอดีตผัวอย่างหนุ่มศรรามหลังทำหน้าที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวพาลูกสาวอย่างน้องวิจิออกงานอีเวนต์โดยโพสต์ระบุว่าขอแสดงความยินดีกับสาขาใหม่ด้วยนะครับขอบพระคุณพี่นุกพี่ฮอหน้าม้าหมอม้าที่ให้ค่าขนมวีจิด้วยครับผมป๊าป๊าจะเก็บไว้ให้หนูนะลูกรักแฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูดซามูไรพอลูกอ่อนติดดินแต่บินได้วีจิออกงานกับป๊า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 จะเก็บค่าขนมไว้ให้หนูนะลูกรักวีจิคนเก่ง งานนี้สาวติ๊กเมื่อเห็นก็คอมเมนต์ทันทีค่ะว่ารองเท้าที่แม่จ๋าซื้อใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะก็ทำให้เห็นว่าทางด้านของคุณพ่อหนุ่มศรรามอย่างน้อยก็มีการให้ความสำคัญในด้านของสุขภาพร่างกายและแยกแยะในเรื่องของบางเรื่องได้เช่นเดียวกันค่ะงานนี้หลายคนก็แอบลุ้นว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะกลับมาคืนดีกันหรือว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้หรือไม่คงต้องรอติดตามกันต่อไปยาวๆค่ะ